เพชรบูรณ์ ประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกาที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ตุลาการอัยการหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจสมาคมชมรม และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วม โดยพิธีเริ่มจากหัวหน้าส่วนราชการสมาคมชมรมเข้าวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนำผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่งน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในประเทศไทย พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยตลอดระยะเวลาของการครองราชย์ได้ทรงอุทิศศพพระองค์ให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนาในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและชัย ห่อเวลาส่วนพระองค์เสด็จเยี่ยมประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ มนสิชาคล้ายแก้ว สำนักงานประชาข่าวชัดประเด็นจริงรายงาน